อันนี้คือ ขั้นตอนการถอนกล้านะคะ
ตอนตีด้วยเรา
เมื่อเราได้มาแล้ว
ตอนตีด้วย
ตอนสีนะคะ
ตอนตี
ทำความสะอาดดิน
ก็จะออก
ได้กล้าที่สวยงาม
ต่อไปต้องถอนกล้า เนี่ยสูตรแล้วว่าเราเอาได้ว่าถึงแล้วไหวแล้วนะ ห่างก็ดีนะ ต่อไปก็คือผักบุ้ง ว่านี่รถคนบ้านไหนถึงนะตลาดห้อง เขาเพิ่งมาดู ว่านี่รถคนบ้านไหน
บ่หูเพื่อน
คนใส่สองคนแล้วว่ะสายสองสายสองขามอสายลงมาสองขาเด้อ
อืม อันนี้เป็นกล้าพันธุ์อะไรครับ
กล้าข้าวไรเบอรี่ค่ะ
กล้าข้าวไรเบอรี่อายุกี่วันครับ
อายุ2 เดือนแล้ว
อ๋อ
2 เดือนนะ
นานมากนะครับสำหรับก้าวนี้ ความสูงประมาณกี่เซนนะครับความสูงของต้นกล้า
เส้น
ประมาณ50เซนได้30 ถึง 50เซน
วัดระดับ1 ศอก
มาระดับ เฉพาะตรงที่สวยๆนะครับตรงไม่สวยก็จะลดหลั่นตามไป ครับ
ขั้นตอน
นะครับ
ไม่สวยก็ลด ไม่สวยก็ลดลง
ก่อนจะมา ตกกล้านี้เราเอาเม็ดข้าวไปทำอะไรบ้างครับ
เม็ดข้าวไปแช่น้ำ
ไปแช่น้ำกี่วันครับ
เราเรียกว่าหม่าข้าวค่ะ
หมาข้าวเรา
ไปหมักข้าว
หม่าข้าวไว้ 1 คืน
มาคืนหนึ่ง
หนึ่งคืน
มาหนึ่งคืน
เมื่อหม่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาให้มัน
เอาขึ้นมาหวาน
สะเด็ดน้ำเราเรียกมันว่า
เสด็จน้ำ
น้ำมาหวาน
สะเด็ดน้ำ <laughs> สักประมาณ3 คืน ให้เม็ดข้าวมันออกแตกหน่อ
แตกหน่อ
เพื่อที่เราจะได้เอามาตกกล้าในลำดับต่อไป
ฝั่งข้างๆเป็นมือโปรนะครับฝั่ง อันนี้เป็นมือสมัครเล่นอยู่ ทำนาเฉพาะวันหยุด
อันนั้นมือสมัครเล่น
อืม
อันนี้มือจริง อันนี้คือมือจริง
ก้าหนึ่งมัดนี้ใช้ ก้ากี่กรัมนะครับ
ข้างละกรัม2 กรัม
เดี๋ยวช่วยชูก้าให้ดูหน่อยครับ ขอซูมใกล้ๆนะครับ ต้นข้าวก็จะมีลักษณะเป็น สีม่วงนะครับ กล้าไรเบอรี่ ครับ จะเป็นสีม่วงให้เห็นเลย ครับ ถ้าไม่ใช่สีม่วงก็แสดงว่าเป็นข้าวปนมานะครับ เวลาดำก็จะต้องคัดออก นะครับ เพื่อให้ปนน้อยที่สุดครับ แปลงนี้ใช้ข้าวประมาณกี่โลครับ
จากโลเนาะ
ประมาณ20โลได้
ขอเพราะเราคุยกับบ้าเลยถูกไหม บานหมดแล้ว
ยัง
ถ้าเราคุย ต้องคุยแล้ว
ไป
อันนี้คือการถอนมาครั้งแรก ก็จะมีโคลน
ทีนี้ก็ทำความสะอาด
ติดมา
พอแล้วก็เตะ
อ่ะนะซูมนะ โอเค
เป็นหมอเนาะ พอไปก็เองเนี่ย
ไม่ขาด
โอ้ยไปซื้อนั่น เป็นมโนบ่เด็ดเอ้ย
เที่ยวเที่ยวให้แนนอยู่หรอก มันเป็นตัวอย่างนะ ถูกเที่ยวหน้ามันเป็นตัวอย่าง